มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆแหละครับกินได้ตลอดกับกะเพราหมูสับนี่แหละครับผมมาเริ่มขั้นตอนเฮ็ดกันเลยครับ หม้อกระทะข้างไฟ น้ำมันลงไปครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนี่ ก็เฮ็ดกินดูอยู่ดอกครับเมนูนี้ มาเบิ่งวิธีที่ผมเฮ็ดครับมื้อนี้ ผมจะมีกระเทียมครับที่สับไว้แล้วก็พริกแดงจินดาครับที่ตำไว้เอาลงไป ผัดให้มันหอมๆเลยครับ มันเริ่มมีกลิ่นหอมๆแล้วก็เอาหมูสับลงไปเลยครับอย่าปล่อยให้กระเทียมมันเหลียงมันไหม้เลยครับมันจะขม ต้องเอาหมูสับลงไปผัดเลย ผัดหมูสับให้มันหอมๆเลยครับ เมนูนี้แหละครับผมว่าเฮ็ดง่ายแล้วเด่น หมูสับเริ่มกำลังจะสุกแล้วครับทีนี้เราก็เอา หัวหอมแดงครับหัวหอมใหญ่แล้วก็พริกหยวกจักหน่อยครับผมผมมักกินหัวหอมแดง ผมว่ามันหวานๆหอมๆดี หัวหอมแดงลงไปกับเข้ากันดีอยู่เด้ครับ เดี๋ยวสิได้มาปรุงเครื่องเลยเด้ครับแบบนี้โอ้หอมๆแล้วครับ ซอสหอยครับลงไป ซอสหอยแล้วก็จะมี ผงนัวครับผม น้ำปลานิดนึง บ่ใส่หลายเด้ครับน้ำปลา แต่จะมี ผงปรุงรสครับผม ผงปรุงรสก็นิดหนึ่ง เพราะว่าซอสหอยก็ใส่ไปหลายแล้วเดี๋ยวมันจะเข้มครับ น้ำตาลนี่แล้วแต่ผู้มักเด้อครับสิใส่หรือว่าใส่ก็ได้แต่ว่า ผมจะใส่หน่อยนึงครับผม เพื่อความกลมกล่อม น้ำตาลปี๊บจักหน่อย โอ้หอมๆเลยแหละครับ ผมจะหยอดน้ำเปล่าหน่อยนึงด้วยครับ เพราะมันจะมั่นเกินไปพอด ผมจะเอาน้ำเปล่าลงหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้ใส่หลายครับใส่หน่อยๆ บางท่านเมื่อควรใส่น้ำล้างโคกเพิ่นว่า ผมบ่มีหรอกครับน้ำล้างโคกผมเททิ้งแล้วผมมีแต่น้ำเปล่านี่แหละครับ สุกแล้วเด้ครับค่อนเอาไปเสิร์ฟครับผม โรยใบกะเพราเลยครับ มันได้กินไวไหมครับเมนูนี้ผมว่าเฮ็ดง่ายได้กินไวดี ข้าวเดียวแป๊บเดียวก็ได้กินครับผมเดี๋ยวผมชิมมันก่อน ปรุงตามรสชาติที่ต้องการแล้วครับผม อืม นัวพอดีเลยครับไม่ต้องปรุงหยังเพิ่มครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็พามาเฮ็ด กะเพราหมูสับครับผมพร้อมเอาไปเสิร์ฟครับผมมาๆครับวันนี้มากินข้าวนำกันครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ